หลังจากที่ใช้งานมาครบ 1 อาทิตย์พอดีนะพูดถึงความรู้สึกสำหรับปัตตาเลี่ยนตอนนี้เป็นตัวหลักไปแล้วนะครับผมใช้ตัวนี้ในการเปิดทรงปิดงานทั้งหมดก็ถือว่าผ่านได้อยู่ความแรงตัวนี้เป็น 7,000 รอบนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับก็เดี๋ยวผมจะลองเปิดเสียงให้ฟังนะ ผมบอกตรงว่าเงียบกว่าตัวที่ผมเคยใช้นะตัวที่ผมเคยใช้ประจำก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมจะเปิดให้ฟังนะเพราะตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยรอบเดียวกันนะครับ 7,000 รอบนะโอเคเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ฟังนะ โอเคเดี๋ยวลองเปิดตัวนี้นะครับ รอบเท่ากันนะครับแต่เงียบกว่านะครับ เห็นไหมครับเงียบกว่านะครับก็ใครที่สนใจนะครับก็สามารถกดลิงก์ได้นะตัวนี้เป็นตัวโลหะนะครับฟันก็จะเป็นฟันธรรมดานะครับไม่ได้เป็นฟันเฟสนะครับแต่ว่าเปิดทรงถือว่าโอเคนะครับเปิดทรงได้เก็บงานได้นะครับถือว่าโอเคนะครับก็ฟันคมนะครับไม่ต้องไปรับเพิ่มนะมาจากโรงงานเลยนะครับไม่ได้ขายเองนะครับแค่แนะนำเฉยๆนะครับแนะนำร้านก็กดเข้าไปซื้อดูนะครับว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะแต่ตอนที่ผมซื้อน่ะ479 บาทก็บางทีอาจจะปรับขึ้นปรับลงก็เข้าไปดูนะครับถ้าได้479 บาทก็ถือว่าโอเคโชคดีแล้วนะครับถ้าเป็นแบบ499 หรือ 500 600 อันนี้อย่าเพิ่งซื้อนะครับผ่านก่อนนะครับโอเคก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ปัตตาเลี่ยนดีๆไว้ใช้นะครับก็แนะนำตัวนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ